คุณเคยสงสัยไหมคะว่าเราทำงานหนักมาทั้งเดือน แทนที่สิ้นเดือนมาจะยอมรับสิ่งตอบแทนเป็นข้าวของเครื่องใช้ ข้าวปลาอาหาร หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่เรากลับยอมรับซึ่งเป็นกระดาษธนบัตรแทน และยิ่งกว่านั้น บางคนยอมรับตัวเลขเพื่อโอนเข้าบัญชี ทำไมเราถึงไม่ค่อยฉลาดกันเลยล่ะคะ ทำไมเราถึงยอมรับในสิ่งที่เลื่อนลอยและมันดูไม่จริง คำตอบก็คือ เป็นเพราะเราฉลาดมากๆต่างหากล่ะคะ เราจึงไม่รับสิ่งของที่มันไม่สะดวกต่อการใช้สอย และเราก็อาจจะได้ของที่ไม่ตรงใจเราด้วย แต่หากเรายอมรับกระดาษ ซึ่งกระดาษนั้นก็คือเงิน หรือยอมรับตัวเลขที่โอนเข้าบัญชี เราจะมั่นใจได้ว่าเราจะเอาไปใช้ซื้อของที่เราต้องการ เอาไปใช้สร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิต ยิ่งเป็นเงินที่โอนเข้าบัญชีแล้ว เราไม่ต้องไปรับเงินสดเอง ไม่ต้องพกพาเงินสดให้เหนื่อยหน่าย โลกปัจจุบันพัฒนาไปไกลขนาดนั้นกันเลยทีเดียว สิ่งที่แอบแฝงอยู่ในเรื่องนี้ จนทำให้เรายอมรับธนบัตร ยอมรับตัวเลขที่โอนเข้าบัญชี เขาเรียกสิ่งนี้ว่าความเชื่อถือและก็ความไว้วางใจ เราวางใจว่ากระดาษหรือธนบัตรที่ได้มา สามารถใช้ซื้อของได้ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และเป็นสิ่งที่สามารถเก็บออมไว้ได้ นอกจากนี้ เราวางใจว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเราจริง และก็สามารถถอนออกมาใช้เป็นเงินสดได้จริง ในทุกระบบเศรษฐกิจ ความไว้วางใจดังกล่าวทำให้กลไกของมันทำงานได้ ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น ทุกคนต้องการให้จ่ายเงินเป็นสินค้านานาชนิด คงจะเกิดความโกลาหลเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และกลไกเศรษฐกิจจะดำเนินไปอย่างทุลักทุเลเลยล่ะค่ะ ในการประกอบธุรกิจ การซื้อขายก็เช่นเดียวกัน ความไว้วางใจเป็นหัวใจสำคัญ ถ้าการซื้อขายที่ดิน ซื้อขายรถยนต์ หรือแม้กระทั่งบ้าน เราต้องใช้เงินสดกันล้วนๆ เพราะว่าเราไม่ไว้วางใจในเอกสารที่ใช้ในการชำระเงิน ธุรกิจก็คงดำเนินไปแบบคล่องตัวไม่ได้ ต้องไปเบิกเงินสด ต้องหอบเงินจำนวนมากๆ ยิ่งอันตรายอีกต่างหากนะคะ การดำเนินการธุรกิจแบบนั้นก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นความไว้วางใจระหว่างบุคคล ระหว่างเรากับผู้ซื้อผู้ขายหรือคนที่ร่วมทำธุรกิจกับเรา จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าบุคคลสามารถออมเงินได้ แต่เกิดความไม่ไว้วางใจในความมั่นคงของสถาบันการเงิน ก็อาจจะต้องเก็บเงินไว้กับตัว ไม่กล้าที่จะเอาเงินไปฝาก และการออมเงินนั้นก็อาจจะไม่แปรรูปไปเป็นเงินที่สามารถลงทุนสร้างประโยชน์ได้ ถึงแม้จะมีผู้ลงทุนที่ต้องการกู้เงิน แต่ก็ไม่มีเงินออมที่จะนำไปฝากกับสถาบันการเงิน แล้วเขาจะเอาที่ไหนมากู้ ธนาคารจะเอาที่ไหน ไปปล่อยเป็นวงเงินหมุนเวียนให้ผู้คนเพื่อเกิดกำไรและดอกเบี้ยให้กับเราล่ะคะ เพราะต่างคนต่างไม่ไว้ใจธนาคาร และนำเงินมาเก็บไว้กับตัวกันหมด สำหรับในความสัมพันธ์ในสังคม ความเชื่อใจความไว้วางใจ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ถ้าเปรียบไปในสถาบันครอบครัว ถ้าสามีและภรรยาไม่ไว้วางใจกัน ลูกไม่ไว้วางใจพ่อแม่ พ่อแม่ไม่ไว้วางใจลูก เพื่อนต่อเพื่อนไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน สังคมนั้นคงจะหาความน่าอยู่ได้ไม่มาก ได้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ มันจะมีแต่คนระแวงกัน อยู่กันอย่างไม่มีความสุข ในเรื่องเงินเงินทองทองก็เช่นเดียวกัน ความเชื่อถือไว้วางใจ จะทำให้เกิดแรงจูงใจในการออม ผู้คนอยากออมก็ต่อเมื่อรู้ว่าเงินออมจะไม่สูญหาย หากเงินงอกเงยพอได้รับประโยชน์ตอบแทน เขาก็อยากจะออมค่ะ ความไว้วางใจเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นในสังคมและระบบเศรษฐกิจ จะเห็นได้ชัดก็ในยามเกิดวิกฤตเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ต้องซื้อวัตถุดิบสินค้าด้วยเงินสด ไม่มีการให้เครดิตแก่กัน ธนาคารล้ม ผู้คนไม่กล้าลงทุน มีความหวาดระแวงในสถาบันเศรษฐกิจ และอาจลุกลามไปยังสถาบันสังคมด้วย คุณเห็นหรือยังคะ สังคมใดจะก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นคงก็ต่อเมื่อมีความไว้วางใจในสังคมนั้นๆอยู่สูง ความไว้วางใจเป็นลักษณะหนึ่งของการลงทุน ความไว้วางใจจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้สังคมอยู่อย่างมีความสุข แม้แต่ตัวเราเองก็เช่นเดียวกัน แม้แต่เรื่องของตัวเอง เราเองก็ต้องไว้วางใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไว้วางใจที่จะพัฒนาตนเอง ไว้วางใจในศักยภาพของตนเอง ไว้วางใจและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจคุณจะสามารถทำมันได้ แล้วก็ลงมือที่จะพัฒนาตนเอง ลงมือทำอะไรบางอย่าง ไว้วางใจในความสามารถของตัวเองที่จะพาตัวเองเปลี่ยนเป็นคนใหม่ อาจจะไม่ต้องดีเท่าคนอื่น แต่คุณจะต้องดีกว่าตัวคุณเองในเมื่อวาน และดีดีขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ